จากเรา แกะ ลอกกาวสีแดงมาเวลาปลายมันอ่ะให้ให้เหลืออยู่นิดนึงนะเอาไว้ให้เราดึงเนาะเผื่อเราวางไปแล้วมันพลาดมันพลาดแล้วมันไม่ตรงนะมันไม่ตรงเราจะได้ ยังพอขยับได้นะครับอย่าอย่าลอกไปทั้งหมดแล้วก็แปะทีเดียวนะครับเดี๋ยวเผื่อ ใคร แปะไปแล้วมันไม่ตรงเนาะแปะไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ตรงก็จะขยับไม่ได้แล้วทีนี้แต่ส่วนช่างขนาดช่างทำมาเป็น หลายหมื่นคันแล้วก็ช่างก็ยังต้องใช้ใช้วิธีลอกให้มันเหลือนิดนึงนะครับแล้วก็จากนั้น เราก็เอาไปวางที่ ที่รอยรอยรอยที่เรา mark ไว้เลยนะครับรอยที่เรา mark ไว้นะครับ ช่างทำให้ดู ทีนี้พอเรา วางไปตำแหน่งตามที่เรา mark ไว้นะครับ นี่ มันก็ จะพอดีกับเส้นเนาะยังเหลือพวกนี้เห็นไหมยังเหลือพวกนี้เราก็ค่อยค่อยๆดึงมันออกมาได้เลยนะครับ ดึงเส้นกาวมันออก แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ เพื่อตอนถ้าเราวางไม่ตรงแล้วเรายังสามารถขยับได้เนาะพอเราดึงออกหมดแล้วทีนี้ เราก็ใช้มือกดลงไปได้เลยนะครับเพราะว่าเรา mark mark เส้นไว้ตรงแล้ว อย่าลืมถ้าใครซื้อไปก็ ทา primer ด้วยตามที่ แถมไปให้ในใน packaging เนาะมันจะมีตัวแถมมาให้ดังนั้น ก็ไล่กดแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดมันอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะอยู่อยู่แน่นแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับ การติดตั้งกันรอยท้ายเฮียบูล เอช บี ของแท้รับประกันสามปีนะครับ